หงจากหมู่บ้านทรัพย์ตะคร้อไม่เท่าไหร่นักมีสถานที่อยู่แห่งหนึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าโป่งหมูเนื่องจากมีหมูป่าจำนวนมากพากันมาหากินดินโป่งในบริเวณนั้นเสมอในเวลาพลบค่ำและตอนกลางคืนด้วยเหตุนี้วันหนึ่งพรานในหมู่บ้านสองคนชื่อพรานลองกับพรานหมุนจึงได้ชักชวนกันไปล่าหมูป่า วิธีการล่าของพวกเขาคือไปนั่งซุ่มอยู่ที่โคนไม้ใหญ่ซึ่งมีพุ่มไม้ปกคลุมอําพรางตัวเวลาผ่านไปไม่นานพอฟ้ามืดเสียงพวกหมูป่าก็พากันมาส่งเสียงร้องอุดอุดอิดอ,ด,อด,ดังลั่นไปทั่วบริเวณพรานทั้งสองรีบยกปืนจ้องเล็งอย่างกระหิ่มใจแล้วลั่นไกลไปคนละนัดเสียงปืนดังก้องประสานกับเสียงร้องอย่างตกใจของพวกหมูปา่า แวบเดียวเท่านั้นพวกมันก็วิ่งพรวดหายวับเข้าไปในดงไม้มืดปล่อยให้พรานหมุนกับพรานลองนั่งงงและพูดกันอย่างประหลาดใจว่าเอ๊ะพลาดเป่าไปได้ยังไงนี่ใกล้ๆแค่นี้ปืนตั้งสองกระบอกไม่เดหมูสักตัวนั่นนะซข้าก็เลงอย่างดีแล้วนี่นาะพูดบ่นกันแล้วอดทนนั่งซุ่มกันต่อไป เพียงพักเดียวเท่านั้นพวกหมูฝูงใหม่ก็พากันลงมากินดินโป่องอีกคราวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นพรานหมุนกับพรานลองไม่รอช้าประทับปืนจ้องเล็งและยิงออกไปอีกขนด้วยความมั่นอกมั่นใจคิดว่าคราวนี้ต้องไม่พลาดแน่ๆแต่แต่ก็ช่างหน้าแปลกยิ่งนักเพอเสียงปืนดังพวกหมูก็เพ่นพรวดหายวับไม่มีตัวใดถูกปืนเลยสักตัว พรานทั้งสองหันมามองตากันด้วยความพิศวงพรานลองเอ่ยขึ้นว่าทำไมเป็นอย่างนี้ไม่น่าพลาดก็พลาดได้เกิดอะไรขึ้นนี่แต่ยังไม่ทันที่พรานหมุนจะได้ทันพูดตอบพลันสิ่งลี้ลับที่มีคาดคิดว่าจะได้เห็นก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตานั่นคือท่ามกลางแสงจันท์ที่สาด่องลงมา มีร่างของผู้ชายตัวดำทะมึนดวงตาลุกวาวปรากฏขึ้นที่โป่งหมูห่างออกไปไม่เท่าไรชายลึกลับคนนั้นยืนจังก้าพลางตะวาดขับไล่ด้วยเสียงดุดันแหบพร่าน่ากลัวว่าข้าคือเจ้าป่าโป่งหมูพวกแกจงกลับไปแล้วอย่ากลับมาอีกวันนี้ข้าจะขอเตือนแต่ครั้งต่อไปข้าจะไม่เตือนใครอีกแล้วไป ไปให้พ้นแล้วบอกต่อๆกันไปด้วยพูดไม่ทันจะขาดคำร่างของชายตัวดำคนนั้นก็สูงขึ้นสูงขึ้นยังรวดเร็วราวกับต้นตาลเป็นภาพหลอนที่น่าสยองพลางก้มหน้าลงมามองในตาลุกแดงโพลงโพลงพลาดล่าหมูะงะตกตะลึงอยู่อึดใจหนึ่งก็รับรู้ว่า กำลังเผชิญหน้ากับพูดผีจึงต่างกระโจนหนีตามกันออกจากบริเวณโป่งหมูอย่างขวัญหายแล้วเรื่องราวของพูดผีที่โป่งหมูก็ถูกพรานทั้งสองบอกเล่าให้คนทั่วหมู่บ้านได้ฟังชาวซับตะครอฟังแล้วก็ต่างเล่าลือกันต่อไปด้วยความกลัวว่าที่โป่งหมูแห่งนั้นเป็นที่อาถรรพ์มีผีเฝ้า ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปล่าหมูซุ่มยิงหมูป่ากันอีกเลยแต่ครั้นพอเวลาผ่านพ้นไปประมาณสามสี่เดือนได้มีในพรานต่างหมู่บ้านสองคนสะพายปืนเดินมุ่งหน้าเข้าไปยังชายดงตอนใกล้ค่ำชาวบ้านซับตะเคราะห์ซึ่งกลับจากหาของป่าเห็นเข้าจึงถามว่าพวกแกมาจากที่ไหนแล้วก็กำลังจะไปไหนมาจากบ้านเขาน้อย ได้ยินข่าวว่าที่โป่งหมูมีหมูป่าเยอะก็จะมาลองดูเผื่อโชคดีจะได้หมูป่าไปกินกันบ้างพรานต่างถิ่นสองคนนั้นตอบชาวซับตะเครา้อพอได้ฟังว่าพรานสองคนจะมาล่าหมูป่าจึงได้บอกเตือนด้วยความหวังดีห่วงใหญ่ว่านี่พวกแกไม่รู้เหรอป่าแถวโป่งหมูนั่นไม่มีใครเข้าไปล่ากันล็อกก็กลัวกันทั้งนั้นมันมีผีเฝ้าพวกแกอย่าไปกันเลย พรานในหมู่บ้านของพวกขา้าเคยเจอกันมาแล้ววิ่งหนีกันแทบตายแต่พรานต่างถิ่นทั้งสองไม่เชื่อพูดบอกชาวบ้านซับตะครอว่าไม่เป็นไรข้าไม่กลัวรอกข้าเคยเข้าป่าตอนกลางคืนกันมาหลายแห่งหลายที่แล้วชาวซับตะครอเตือนแล้วเห็นว่าเขาไม่เชื่อก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงพากันเดินกลับเข้าหมู่บ้านของตนจะกล่าวฝ่ายพรานต่างถิ่นทั้งสองนั้น ทราบภายหลังว่าชื่อนายหวังกับนายซับพ,พวกเขาพากันไปยังป่าโป่งหมูเลือกทําเลที่เห็นว่าเหมาะสมได้แล้วก็ต่างนั่งซุ่มรอคอยกันอยู่ด้วยความหวังครั้นเวลาผ่านไปประมาณสามทุ่มท่ามกลางแสงจันทร์สลัวได้เห็นฝูงหมูป่าหลายตัวพากันเดินออกมาจากดงไม้แล้วคุยกินดินโปง่งอย่างเพลิดเพลินไม่ระมัดระวังตัวนายซับ กระซิบบอกนายหวังขึ้นว่าหวังข้าจะเอาตัวใหญ่ทองขวานั่นส่วนแกเลือกเอาทางซายนะนายหวังพยักหน้ารับแล้วต่างคนต่างเลงปืนอึดใจต่อมาปืนของนายซับก็ดังขึ้นแต่ปืนของนายหวังยิงไม่ออกกระสุนเกิดด้านอย่างคาดไม่ถึงผลการยิงของนายซับนั้นได้ผลหมูตัวหนึ่งล้มฟุบส่วนที่เหลือพุ่งกระโดดหนีไป นายซับผุดลุกขึ้นด้วยความดีใจร้องว่าเสร็จค่าแล้วตัวใหญ่ซะด้วยพูดแล้วก็พุ่งออกจากจุดซุ่มยิงหมายจะไปลากเอาหมูตัวนั้นมาไว้นายหวังจึงร้องเตือนว่าอย่าอย่าเพิ่งไปหมูใหญ่อย่างเงี้ยประมาทไม่ได้นะอดใจรอดูมันก่อนเพื่อนแต่นายซับใจร้อนไม่รังรอเขาเชื่อมั่นในฝีมือของเขาว่าแม่นยำเข้าสู่จุดตาย และหมูตัวนั้นมันก็แน่นิ่งไม่ดิ้นรนเลยเขาพูดว่ามันตายแล้วไม่เหลือหรอกไปไปช่วยกันลากมันมาไว้ที่นี่เพื่อจะมีตัวอื่นๆลงมากันอีกบอกแล้วก็ก้าวนำไปทันทีด้วยความชะลาใจแล้วทันใดนั้นสิ่งที่นายหวังพูดก็เป็นความจริงเมื่อเดินเข้าไปใกล้พลันเจ้าหมูป่าซึ่งฟุบแน่นิ่งอยู่ก็ลุกพลวดพุ่งเข้ากระแทกชน จนนายซับหงายหลังตึงแล้วมันก็กัดกัดกัดสะบัดยังดุร้ายนายซับร้องเสียงหลงหยหวนยังเจ็บปวดนายหวังได้สติก็ยกปืนขึ้นหมายจะยิงช่วยแต่โชคร้ายยิงไม่ออกอีกพระกระสุนด้านตั้งแต่แรกแล้วยังไม่ทันได้เปลี่ยนนัดใหม่เจ้าหมูป่านั่นกัดจนนายซับเงียบเสียงไปแล้วมันก็พุ่งเข้าหานายหวัง นายหวังทิ้งปืนตะเกียกตะกายปีนขึ้นต้นไม้เพื่อเอาตัวรอดแต่ต้นไม้นั่นไม่ใหญ่นักครั้นพอนายหวังปีนขึ้นไปมันก็ไหวเอ็นลงนายหวังใจหายวา่าพยายามกอดเกาะไว้แน่นในขณะที่เจ้าหมูป่าบ้าเลือดตัวนั้นมันก็พุ่งเข้าชนด้วยความโกรธแค้นจนต้นไม้สะเทือนโยกไปโยกมาตายแน่ตายแน่ค่ะนายหวังคิดอยู่ในใจว่าตัวเองคงไม่รอด เจ้าหมูป่ามันพุ่งเข้าชนได้ประมาณสองสามครั้งจนนายหวังเกือบจะตกลงมาอยู่แล้วแต่ก็คล้ายยังไม่ถึงที่ตายเพราะเจ้าหมูมันสิ้นกำลังลงเสียก่อนมันทุดลงแน่นิ่งอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นนั้นนั่นเองนายหวังรู้สึกเหมือนตายแล้วได้เกิดใหม่ปีนลงมาอย่างพื้นด้วยความกลัวพลางร้องเรียกเพื่อนด้วยความรู้สึกสิ้นหวังซับซับ แต่ไม่มีเสียงตอบจากแสงจันทร์ที่สาดส่องเผยให้เห็นร่างของนายซับมีแต่เลือดเนื้อตัวเวอะราะถูกกัดด้วยฟันแหลมและเขี้ยวคมนายหวังยืนตัวสั่นละล้าละลังแต่แล้วเหตุการณ์ร้ายหน่าสะพรึงกลัวอีกประการก็เกิดขึ้นตามมาพรึบมีเงาดำๆของใครบางคนปรากฏขึ้นทั้งเบื้องหน้าดวงตาลุกโชนราวกับเปลวไฟแล้วยืดตัวสูงขึ้น สูงขึ้นอย่างรวดเร็วมันเป็นภาพของอสุรกายสูงลิบลิว่วประดุดดังต้นตานกลก้มหน้าลงมาคู่ตะคอกว่าข้าเคยเตือนแล้วเมื่อมีคนอยากลองดีไม่เชื่อฟังก็จะต้องพบกับจุดจบอย่างนี้อสุรกายแห่งโป่งหมูหัวเราะลั่นเสียงก้องไปในความมืดนายหวังกลัวจนแทบจะเป็นบ้าเตเลิดหนีเอาชีวิตรอดเขาวิ่งวิ่ง วิ่งไปจนถึงหมู่บ้านซัพตะเคราะห์แล้วล้มลงสิ้นสติสัมปชัญญะไปชาวบ้านซัพตะเคราะห์จึงช่วยกันปฐถมพยาบาลจนในหวังฟื้นขึ้นมาในหวังจึงได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ร้ายให้ทุกๆคนได้ฟังเหตุการณ์ร้ายที่โป่งหมูจึงยิ่งตอกย้ำให้ชาวซับตะเคราะห์ทุกๆคนต่างตระหนักและยำเกรง ไม่มีใครกล้าไปล่าหมูล่าสัตว์ที่โปรงหมูโปรงอาถรรพ์แห่งนั้นอีกจนกระทั่งเวลาผ่านพ้นไปอีกปีก็ได้มีคนที่อวดดีอยากลองดีขึ้นอีกจนได้เขาเป็นพรานบรรดาศักด์จากในเมืองเป็นประลัดอำเภอชื่อประลัดยิ่งพร้อมด้วยลูกน้องอีกคนอ้างว่ากลับจากตรวจราชการขับรถจิปมาแวะพักที่หมู่บ้านซับตะเคราะ ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านจึงให้การต้อนรับอย่างเต็มที่ด้วยความยำเกรงในศักดิ์ศรีบารมีของข้าราชการฝ่ายปกครองเล่ายาอาหารน้ำพึ่งป่าเข้าสารเป็นกระสอบถูกเรียรย์ไรมามอบให้เป็นของบรรณาการผู้ใหญ่บ้านพูดแกมบังคับลูกบ้านของตนว่าไม่ให้ไม่ได้นะเขาเป็นประหลัดอำเภอเขาเป็นเจ้านายหากเขาไม่พอใจต้อนรับเขาไม่ดี พวกเราจะเดือดร้อนประหลัดยิ่งพักอยู่ที่เรือนของผู้ใหญ่บ้านดื่มกินกันอย่างปรีเปรมและเมามมยต่อมาประหลัดยิ่งได้พูดขึ้นยังวางอำนาจว่านี่ผู้ใหญ่ได้ยินข่าวว่าที่โป่งหมูมีหมูป่าชุมไม่ใช่เหรอพาผมไปหน่อยนะอยากลองปืนไปกันคืนนี้เลยพูดแล้วประหลัดยิ่งก็หยิบลูกสองห้านัดขึ้นมาลูบคลำ ผู้ใหญ่บ้านซับตะเคราะห์พอได้ฟังก็สะดุง้งพูดตะกุกตะกักขึ้นว่าโอ้ท่านครับท่านเจ้านายไม่ได้ไม่ได้แล้วครับอย่าอย่าไปเลยทำไมเล่าผู้ใหญ่มีปัญหาอะไรเหรอผมเป็นประหลัดอำเภอนะทําไมมีปัญหาอะไรประหลัดยิ่งแสดงอาการไม่พอใจขึ้นมาทันทีทำเอาผู้ใหญ่ตัวสัน่นรีบบอกเหตุผลว่าท่านท่านเจ้านายครับ คือคือว่าที่โป่งหมูนั่นมันเป็นที่อาถรรพ์ครับผีมันแรงคนที่เข้าไปล่าเคยเจออาถรรพ์ตายไปคนหนึ่งแล้วส่วนอีกคนก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดผมไม่ใช่ตาสีตาสานะผู้ใหญ่จะมาอ้างผีอ้างสางคมคูกันผีมันจะมาเก่งกว่าคนได้ยังไงประลัดยิ่งตาขวางใส่ทันทีผู้ใหญ่บ้านตัวสั่นพับๆด้วยความเกรงกลัวอำนาจรีบตอบรับพินอบพิเทาว่า ครับครับได้ครับเจ้านายผมผมจะไปตามพรานนำทางมาให้เดี๋ยวนี้ครับพรานนำทางไม่ใช่ใครคือพรานหมุนกับพรานลองนั่นเองผู้ใหญ่บ้านบอกว่าช่วยหน่อยเถอะพรานหมุนพรานลองพาประหลัดเข้าไปล่าหมูป่าหน่อยหากแกไม่พาไปพวกเราชาวบ้านเดือดร้อนกันแน่นแน่ต่อไปใครไปติดต่องานที่อำเภอเขาจะไม่ช่วยเหลือไม่อำนวยความสะดวก เขามีอำนาจพวกแกก็รู้ไม่ใช่เหรอก็รู้ผู้ใหญ่แต่ผีเจ้าป่าโป่งหมูเคยขู่ข้าไว้แล้วหากข้ากลับไปที่นั่นอีกมันคงเล่นงานข้าตายแน่ๆพรานหมุนพรานลองยังคงจำภาพของอสุรกายผีเจ้าป่าโป่งหมูตนนั้นได้ดีไม่เคยลืมเออหนะ้าเรื่องนั้นข้ารู้ข้าจะจุดทูปบ,บอกกล่าวเขาเองช่วยหน่อยเถอะวะนึกว่าเห็นกับข้า แล้วก็ชาวบ้านทับตะคร้อของเราเมื่อถูกขอร้องแกมบังคับพรานหมุนกับพรานลองก็ไม่มีทางเลี่ยงจำอกจำใจต้องนำทางไปด้วยความหวาดกลัวประหลัดยิ่งผู้ยิ่งใหญ่ถ่า,ายปืนลูกซองห้านัดส่วนลูกน้องอีกคนก็ก้าวเดินตามไปถึงโป่งหมูตอนบ่ายผู้ใหญ่บ้านและพรานหมุนพรานลองจุดทูบตั้งเครื่องของเส้นไหว้บนโขดหิน เตรียมทําพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประหลัดยิ่งถามขึ้นว่าทําพิธีอะไรกันบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาครับตามธรรมเนียมพรานจะเข้ามาล่าต้องบอกกล่าวเสียก่อนผู้ใหญ่บ้านตอบแทนพรานหมุนและพรานลองประหลัดยิ่งซึ่งดวดเล่ามาตลอดทางได้ยินก็พูดอย่างวางเขื่องตามนิสัยของตนว่างันก็บอกเจ้าป่าเจ้าเขาเขาด้วยนะว่าวันนี้ ผมประหลัดยิ่งมาตรวจราชการและจะขอหมูป่าไปแกล้มเล่าสักตัวสองตัวให้อำนวยความสะดวกให้ด้วยครับครับท่านครับผู้ใหญ่บ้านรีบตอบรับด้วยความยำเกรงพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาในขณะนั้นทั้งผู้ใหญ่และพรานทั้งสองต่างน,น้อมจิตน้อมใจอธิษฐานบอกกล่าวขึ้นว่าสาธุข้าแต่เจ้าป่าโป่งหมูลูกทั้งสาม ไม่ได้ตั้งใจมาลบหลู่ดูมินที่ลูกมานี่เพราะถูกเจ้านายบังคับขอเจ้าป่าโป่งหมูจงรับรู้และโปรดเมตตาให้อภัยด้วยเถอะลูกสัญญาว่าจะไม่ร่วมยิงไม่ร่วมล่าสัตว์ใดๆที่โป่งหมูแห่งนี้เด็ดขาดบอกกล่าวในใจเสร็จแล้วก็จัดการทำเพิงพักแรมขึ้นสองหลังใกล้ๆกันหาฟืนแห้งมาเตรียมก่อไฟจากนั้น ก็นำพาประหลัดยิ่งและลูกน้องไปสำรวจหาจุดซุ่มยิงจุดซุ่มยิงอยู่ใต้ต้นมะเดือ่อมีก้อนหินเป็นที่กำบังตัวประหลัดยิ่งกับลูกน้องและผู้ใหญ่บ้านซุ่มอยู่ด้วยกันส่วนพรานหมุนและพรานลองไม่ยอมไปด้วยอ้างว่าจะขอทำหน้าที่เฝ้าเพลิงพักและจะคอยก่อไฟให้ลุกโพลงอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้คณะของคนที่ไปซุ่มยิงหมูป่าได้แลเห็นและ จะได้เดินกลับมาได้ถูกต้องไม่หลงทางเมื่อพลบคำ่ำป่าก็มืดปลัดยิ่งบ่นขึ้นว่าเอมืดอย่างเนี้ยจะมองเห็นพวกมันได้ยังไงเดี๋ยวพระจันทร์ก็ขึ้นแล้วครับท่านประหลัดหมูป่าที่นี่ชุกชุมมากท่านต้องมองเห็นมันแน่นอนแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบอกพักหนึ่งต่อมาดวงจันทร์ก็ส่องสว่างและมีเสียงร้องอุดอุดอิดอิดอด,ดังแววมา ทุกคนจ้องไปยังโป่งดินเบื้องหน้าได้เห็นฝูงหมูปา่าหลายตัวปรากฏขึ้นมีทั้งหมูเล็กและหมูใหญ่พวกมันก้มหน้าก้มตาขุดคุ้ยกัดกินดินโปง่งอย่างตะกระตะครามไม่ระวังตัวกันเลยประลัดยิ่งเมื่อเห็นแล้วก็รีบยกปืนขึ้นประทับบ่าส่วนลูกน้องและผู้ใหญ่ซึ่งซุ่มอยู่ข้างๆก็คอยจ้องดูประลัดยิ่งเดงจนมั่นใจว่าไม่พลาดแล้ว ก็เนียวไก่เสียงปืนอันทันสมัยและทรงอนุภาพดังติดต่อกันสองสามนัดหมูป่าแตกกระเจิงเพ่นพรวดพรวดจนป่าแลกโครมครามพอสิ้นเสียงปืนทุกคนได้เห็นหมูป่าตัวหนึ่งถูกปืนดิ้นทุรนทุร,รายอยู่กลางดินประลัดยิ่งแสดงความแม่นปืนยิงซ้ำอีกสองนัดจนมันแน่นิ่งไปพลางพูดอย่างภาคภูมิใจว่าไม่พลาดเห็นไหมไม่พลาด แมมันมือจริงๆไปผู้ใหญ่ไปลากมันมาเอาไปย่างกินแกล้มเล่าแต่แล้วทันใดนั้นเหตุการณ์อาถรรพ์ที่ผู้ใหญ่บ้านชาวซับตะครอเกรงกลัวก็เกิดขึ้นจู่ๆแสงจันทร์ที่สว่างโพลงอยู่ก็เลือนหายถูกเมฆหนาบดบังจนป่ารอบด้านมืดสลัวพรึบเงาร่างดำตะคุ่มสูงใหญ่ปรากฏขึ้นดวงตาลุกโชนวาวับราวกับเปลวไฟ ผู้ใหญ่บ้านเห็นแล้วก็ผวารู้ได้ทันทีว่าอสุรกายลี้ลับตนนี้คือเจ้าป่าโป่งหมูเพราะพรานหมุนพรานลองเคยเล่าให้ฟังแล้วเจ้าป่าโป่งหมูเจ้าป่าโป่งหมูผู้ใหญ่บ้านอุทานถอยหลังกรูดในขณะที่ร่างทะมึนเบื้องหน้าก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆราวกับต้นตาลแต่ประหลัดยิ่งไม่กลัวแสดงความกล้าหาญบรรจุกระสุนชุดใหม่ ตวาดขึ้นว่าเจ้าผีป่าแกจะเก่งกว่าปืนก็ให้มันรู้ไปจากนั้นก็สาดกระสุนยิงรัวไม่ยัง้งเสียงปืนดังกึกก้องจนหูดับซึ่งก็ได้ผลร่างผีเจ้าปลาโปรงหมูหายวับไปในฉับพลันผู้ใหญ่บ้านและลูกน้องของประลัดที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างตะลึงตัวสั่นเทาทำอะไรไม่ถูกเลยมันไปแล้วไม่ต้องกลัวมันหืนโผล่มาให้เห็นอีกจะยิงซ้ำ คอยดูก็แล้วกันประลัดยิ่งตะโกนลั่นทันใดนั้นเหตุการณ์ร้ายอีกอย่างก็เกิดขึ้นมีกระแสะลมแรงพัดอู้อู้มาป่ารอบด้านสะเทือนเลื่อนลั่นฝูงหมูป่ามากมายนับสิบสิบตัวไม่รู้ว่ามาจากไหนวิ่งดาหน้าตามกันเข้ามาอย่างดุร้ายผู้ใหญ่บ้านตกใจสุดขีดกลับหลังวิ่งเอาตัวรอดยังสุดชีวิตโดยมีลูกน้องของประหลัดอีกคนวิ่งตามมา เสียงปืนของประหลัดยิ่งดังปั้งปั้งแล้วเงียบไปผู้ใหญ่บ้านซับตะคระห์วิ่งกลับไปจนถึงจุดพักแรมพลานหมุนพลานลองทลาเข้ามาหาร้องถามด้วยความตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเจ้าป่าโป่งหมูเจ้าป่าโป่งหมูหมผู้ใหญ่บ้านตอบละล่ำละลักตัวสั่นเทาหอบฮักฮักเหนื่อยและหวาดกลัวแทบจะขาดใจ เช้าว,วันต่อมาชาวบ้านซับตะเครา้อรู้ข่าวก็ต่างพากันมาช่วยเหลือค้นหาปหลัดยิ่งที่สูญหายแต่หาเท่าไรเท่าไรก็หาไม่เจอพลานหมุนพรานลองกระซิบบอกกันและกันว่าคงเป็นอาถรรพ์เจ้าป่าโปงหมูแน่ๆข้าว,ว่าตาปลัดนั่นคงไม่รอดแล้วละผู้ใหญ่บ้านไปนิมนต์หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดห้วยตะคร้อและพระอีกสี่รูป มาที่โป่งหมูให้ทำพิธีสวดมนต์แผ่เมตตาธรรมแก้อาถันร้ายซึ่งก็ได้ผลเพราะอีกเพียงครึ่งชั่วโมงต่อมาก็มีคนไปพบศพของปลัดยิ่งนอนซุกอยู่ในพุ่มไม้แถวนั้นนั่นเองแกถูกหมูป่ากัดแหลกไปทั้งตัวชาวบ้านซับตะเคราะ์หจึงช่วยกันหามศพของปลัดยิ่งกลับสู่หมู่บ้านด้วยความอนาถใจ ผู้ใหญ่บ้านซับตะครอและชาวบ้านต่างปรึกษากันหาทางบรรเทาอาถรรพ์ร้ายด้วยการช่วยกันไปสร้างศาลเพียงตาหลังใหญ่ที่บริเวณป่าโป่งหมูจุดทูบเทียนบูชาด้วยเครื่องเส้นไหว้เขียนป้ายชื่อศาลไว้ว่าศาลเจ้าป่าโป่งหมูและอีกสองสามป้ายเป็นป้ายประกาศห้ามไว้ยังชัดเจนว่าห้ามล่าสัตว์บริเวณน,นี้อย่างเด็ดขาด และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาถรรพ์ของผีเจ้าป่าโป่งหมูก็ถูกเล่าลือกันไปจนทั่วไม่มีใครกล้าเข้าไปล่วงเกินล่าสัตว์ในบริเวณนั้นอีกเลยเรื่องอาถรรพ์เจ้าป่าโป่งหมูแห่งหมู่บ้านซับตะเคราะห์จึงกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันเรื่อยมา